ใครเคยเป็นบ้างคะยิ่งพยายามออกกําลังกายยิ่งทําให้กล้ามเนื้อหายและไขมันก็ยังไม่ออกอีกนะคะวันนี้จะมาบอกวิธีการเคล็ดลับอย่างถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะโค้ดออยนะคะปัจจุบันเป็นนักวิ่งเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นโค้ดโภชนาการซีร์ติฟายบายมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ําหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะ ออยเชื่อว่าหลายคนพยายามลดน้ําหนักด้วยวิธีการอันดับแรกก็คือการออกกําลังกายใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่ามีวิธีการออกกําลังกายอย่างไรที่ทําให้ลดไขมันได้ก่อนอ,อื่นออยก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการออกกําลังกายไม่ได้ช่วยให้ลดไขมันหรือไม่ได้ทําให้ลดน้ําหนักได้แต่การออกกําลังกายสิ่งสําคัญที่สุดคือมันจะทําให้เราเพิ่มระบบเผาผลาญได้อันนี้คือคีย์เวิร์ดนะคะและ,ะลลาากา like รทําให้เราเพิ่มระบบเผาผลาญได้นี่แหละค่ะมันถึงจะส่งผลทําให้ลดไขมันได้ตั้งหากล่ะคะ คราวนี้ตรงๆสั้นๆเลยนะคะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเอาไขมันออกอย่างได้อย่างแท้จริงนะคะโดยการเพิ่มระบบเผาผลาญของการออกกําลังกายนี่แหละคะ่ะอันดับแรกต้องบอกกันว่าถ้าใครเป็นนักวิ่งอยู่นะคะหรือชอบวิ่งหรือกําลังอยากจะฝึกวิ่งคุณโชคดีมากๆเลยค่ะเพราะเนื่องจากว่าการวิ่งนะคะหรือการ,การคาร์ดิโอหรือแม้กระทั่งปั่นจักรยานหรือแม้กระทั่งว่ายน้ําก็แล้วแต่นะคะมันจะสามารถทําให้คุณนะลดไขมันได้ดีมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างพี่ออยเองเนี่แหละค่ะเมื่อเช้านี้เลยนะคะเพิ่งออกกําลังกาย มาด้วยการวิ่งนะคะสิ่งสําคัญที่สุดเนี่ยมีคีย์เวิร์ดอยู่แค่3หัวข้อเท่านั้นเองนะคะและก็จะมาบอกวิธีการว่าอีสาหัวข้อเนี่ยเราจะต้องทําอย่างไรได้บ้างเงื่อนไขข้อที่1นนะคะคือการออกกําลังกายหลังตื่นนอนตอนเช้า ตอนท้องว่างนี่แหละค่ะสําคัญมากแล้วนะคะไม่จําเป็นจะต้องตื่นตีห้าตีสี่หรือ6กโมงหรือ8ปดโมงหรือ9ก้าโมงเวลาไหนก็ได้นะคะนั่นหมายถึงว่าหลังตื่นนอนของคุณเพราะว่านาฬิกาของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยหลังตื่นนอนตอนท้องว่างนี่แหละค่ะเป็นเงื่อนไขอันแรกเลยนะคะที่จะทําให้ร่างกายเนี่ยสามารถดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้หรือถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าร่างกายมันดึงไขมันออกมาได้อย่างไรนะคะสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะพี่ออยล์อธิบายให้ฟังนะคะว่า ร่างกายของคนเรามีกิจกรรมหรือมีเงื่อนไขต่างๆในการดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้อย่างไรคะเงื่อนไขข้อที่2นะคะอัตราการเต้นของหัวใจจะต้องอยู่ในโซน2เท่านั้นโซน2คืออะไรหมายถึงว่าอัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ในเฉลี่ยประมาณ1 1 5่งร้อยสิถึงหนึนะคะแต่ละอายุแต่ละคนไม่เท่ากันถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมีนาฬิกาสมาร์ทวอตนะคะที่มันสามารถจับอัตราการเต้นของหัวใจได้เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราไม่มีนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันอาจจะจับได้ยากมากเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติคนไม่มีนาฬิกานะคะหลักการง่ายๆก็คือเวลาเราออกกําลังกายไปเนี่ยเรายังร้องเพลงได้เรายังพูดได้เรายังสื่อสารกับคนได้อันนี้ล่ะค่ะอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในระดับโซน2แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ออยแนะนำนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพร่างกายและต้องการออกกําลังกายลดไขมันแบบเนี้ยมันจําเป็นมากๆเลยนะคะที่จําเป็นจะต้องมีเนี่ยนาฬิกาสมาร์ทวอทที่จับอัตราการเต้นของหัวใจไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถดูได้เลยค่ะว่าหัวใจของเราเท่าไหร่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าเกิดเราขับรถบอกว่าให้1นลอ นะคะกิโลเมตรต่อชั่วโมงคําถามคือถ้าเราไม่มีใหม่เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเราเหยียบเท่าไหร่ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยนาฬิกาสมาร์ทวอชมันเลยสําคัญมากๆค่ะคาถามถัดมาแล้วทํายังไงให้มันอยู่ในโซน2ได้ล่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเงื่อนไขของอัตราการเต้นหัวใจแต่ละคนที่มันจะอยู่ในโซนสเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะถ้าใครออกกําลังกายเป็นประจําโซน2เนี่ยจะทําได้ง่ายมากแต่ถ้าเกิดใครนานๆออกทีนะคะจริงๆเดินก็โซน2แล้วนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ออยหนูยังไม่ทันได้วิ่งเลยะคะ่ะหรือย,ยังไม่ทันได้ออซิส์อะไรเลย โซน2มันก็มาแล้วใช่ค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกําลังกายเป็นประจำมันจะทําให้กําลังหัวใจแล้วก็ปอดของเราเนี่ยแข็งแรงดีดังนั้นเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจในโซน2สําหรับบางคนอาจจะทําได้ยากสําหรับบางคนอาจจะทําได้ง่ายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจาเป็นจะต้องฝึกฝนมากๆเลยค่ะพี่ออยกว่าจะวิ่งได้นะคะในเพจหกครึ่ง6.30สนเนี่ยแหละคะ่ะอยู่ในโซน2เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาตั้งประมาณ8ปปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ความแข็งแรงของร่างกายมันถึงจําเป็นจะต้องทําอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องยกตัวอย่างการวิ่งของพี่ออยวันนี้นะคะจะเอามาให้ดูก็คือว่าตอนนี้นาฬิกาของเราเนี่ยมันจะอยู่ในโซนอะไรเวลาเราวิ่งเริ่มต้นนะคะสําหรับคนที่เป็นนักวิ่งนะคะวิ่งเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นอะไรก็สามารถดูนาฬิกาจากตรงนี้ได้นะคะถ้ามันอยู่ในสีเทาอันนี้คือโซนหนึ่งคือไม่ได้อะไรเลยนะคะใช้พลังงานจากแป้งน้าตาลเหมือนกันนะคะในขณะเดียวกันพอมันขยับเป็นโซน2คือสีฟ้าอันนี้เป็นนาฬิกาการ์มินนะคะเพราะตรงจุดนี้เนี่ยมันสามารถดูได้ง่าย ถ้าเกิดมันเกินโซน2มันจะเป็นสีเขียวสําหรับนาฬิกาการ์มินนะคะอัตราการเต้นหัวใจของแต่ละคนแต่ละอายุก็จะไม่เท่ากันพอมันถึงกลายไปโซนสีเขียวปุ๊บเราก็เดินนะคะเดินให้หัวใจมันลดลงพอหลังจากนั้นพอหัวใจลดลงเราก็วิ่งเร่งสปีดเพิ่มขึ้นเพื่อให้ให้หัวใจเนี่ยมันสูงขึ้นให้พยายามเฉลี่ยอยู่ในดับโซน2เท่านั้นดังนั้นเนี่ยเวลาการออกกําลังกายที่อยู่ในดับโซน2สําหรับบางคนเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยากมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลง,ลงขึ้นขึ้นลงลงอันนี้เป็นเรื่องปก บบมีทริคอีกนิดนึงนะคะใครที่ไม่สามารถทําโซน2ได้ให้เดินก่อนนะคะเดินเพื่อให้ได้โซน2บางคนแค่เดินก็โซน2แล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทําไปสม่ําเสมอมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโซน2มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น,นพัฒนาหัวใจให้ดีขึ้นค่ะดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าให้ไปโซน3หรือโซน4หรือแม้กระทั่งต่ําลงมาถึงโซน1เลยเด็ดขาดนะคะเพราะเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะไม่สามารถสวิตช์ที่จะไปใช้ไขมันสะสมได้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่ามันเสมือน การใช้น้ำมันกับไฟฟ้า หรือเหมือนรถยนต์เราเลยนี่แหละค่ะถ้ามันสวิชไปตรงนั้นทีเนี่ยมันก็จะไปไกลถ้าเกิดต่ําไม่ถึงโซน2มันก็จะไม่ดึงไขมันอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกไงเขาว่ากินนะ่ะมันง่ายแต่พอเวลาเอาออกไขมันเนี่ยมันเลยยากอย่างนี้นี่เองค่ะเงื่อนไขข้อที่3เงื่อนไขสุดท้ายนะคะก็คือว่าการออกกําลังกายตรงเนี้ยจำเป็นจะต้องออกกําลังกายในเวลาที่30นาทีขึ้นไปหรือจริงๆเนี่ยวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะสาเหตุอะไรนะหรอหลักการในการดึงไขมันสะสมเนี่ยมัน จะอยู่ในที่เวลาที่20นาทีขึ้นไปนะคะมันถึงจะเกิดกระบวนการดึงไขมันออกมาใช้ดังนั้นเนี่ยนาทีที่21มันเลยจําเป็นจะต้องใช้เวลาดึงออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าออกกําลังกายแค่10นาที15นาทีในระยะโซน2อันนี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะบอกเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีเร่งด่วนออกกําลังกายแบบฮ i t high intensity interval training ออกเร็วสลับช้าอันนี้สั้นๆได้ค่ะ15นาที10นาทีอันนี้ได้เลยเพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันจะ สูงปีดอยู่แล้วนะคะอันนี้มันเป็นเงื่อไขพิเศษแต่ถ้าใครอยากจะได้เอาไขามันสะสมออกมาเป็นพลังงานเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงื่อนไขเวลา20นาทีขึ้นไปนะคะหรือที่แน่ๆน,นะคะออกกําลังกายประมาณ30นาทีถึง45นาทีหรือ1ชั่วโมงไปเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะการดึงไขมันสะสมเนี่ยมันถึงจะได้ออกมาใช้เป็นพลังงานของเราได้มากๆ และมีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะใครที่ออกกําลังกายในโซน2เนี่ยออยบอกได้เลยว่าจะไม่หิวเลยเพราะเนื่องจากร่างกายเนี่ยมันจะดึงไขมันตรงนั้น,นออกมาเป็นพลังงานพอออกมาเป็นพลังงานปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยจะไม่ถามหาพลังงานจากกระเพาะอาหารหรือจากแป้งน้าตาลน,นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครออกกําลังกายผิดโซนไปโซน1หรือโซน3หรือที่ไม่ใช่โซน2เนี่ยล่ะคะ่ะบอกได้เลยว่าหิวแน่นอนเพราะว่าพี่ออยเนี่ยมีเคสดาดีของตัวเองมาแล้วมีวันนึงนะคะไปวิ่งออกกําลังกายกับเพื่อนแล้วก็พูดคุยไปเรื่อยๆลืมดู่อยลืม ำไมวันนี้มันหิวจังเลยอ๋อพอมาดูนาฬิกาโอ้โหขึ้นไปโซน3มโซน4นะคะวิ่งในเพจปกติของเราแต่คุยกับเพื่อนไปด้วยมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะพอเหนื่อยปุ๊บหัวใจมันก็ทะลุโซน2นั่นเองมันก็เลยทําให้เราหิวสิ่งสุดท้ายก็นั่นเองคือว่าการออกกําลังกายที่ถูกต้อง3ข้อที่ผ่านไปมาเนี่ยนะคะมันจะไม่ทําให้สลายกล้ามเนื้อหรือว่ากล้ามเนื้อหายได้เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเลยนะคะแต่ถ้าเกิดออกกําลังกายผิดประเภทผิดวิธีผิดเวลาหรือผิดโซนกล้ามเนื้อหายอย่าง แน่นอนค่ะดังนั้นเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อหายแบบนี้เนี่ยนะคะมันเลยจําเป็นจะต้องกินสัดส่วนโปรตีนเข้าไปทดแทนอ้อและสําคัญมากๆเลยนะคะหลังออกกําลังกายแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องกินสัดส่วนโปรตีนให้ถึงและให้เพียงพอต่อร,ร่างกายที่ต้องการด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าใครไม่กินและไม่ถึงเนี่ยร่างกายมันจะดึงเอากล้ามเนื้อของตัวเองเนี่ยไปซ่อมแซมตัวเองได้นะคะดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนหลังออกกําลังกายไม่จําเป็นต้องทันทีนะคะตามระยะเวลาอาหารตัวเองที่กินได้เลยนะจำเป็นมากๆเลยนะคะจะต้องกินอาหารให้ครบตามที่พี่อ้อย เคยแนะนําไปก่อนหน้านี้ดังนั้นเนี่ยมันเลยจะทําให้เราเนี่ยลดไขมันและรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ได้หรือเพิ่มกล้ามเนื้อเอาไว้ได้เลยยิ่งดีค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด u b s c r i b e ให้ด้วยนะคะแล้วก็แอบ,บแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าคลิปสาระด,ดีๆแบบเนี้ยพี่ออยก็จะเอามีมาบอกกันเรื่อยๆค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครง,งงสงสัยว่าตัวเองต้องออกกําลังกายยังไงกินแบบไหนแล้วก็แก้ปัญหาอะไรแบบไหนพี่ออยแนะนําให้มาปรึกษาพี่ออยโดยตรงนะคะเพราะว่าพี่ออยแก้ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะว่าปัญหาแต่ละคนไม่เหมือออนนนนนกันย่่างแ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย